ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐิพงษ์อูทองครับ ตำแหน่งปัจจุบันคือผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ ตอนที่เราใช้ ทรานสคริปต์แบบกระดาษนะครับ มันจะมีประเด็น สองสาม ประเด็นที่ที่เกิดขึ้นนะครับนะเรื่องของการทำงานนะครับประเด็นแรกคือเรื่องของระยะเวลาในการออกเอกสารของของของตัว ตัวเจ้าหน้าที่นะครับ รวมไปถึงระยะเวลาที่นักศึกษามาขอตัวเอกสารสำคัญทางการศึกษาที่เป็นทรานสคริปต์ซึ่งปกติเนี่ยก่อนที่นักศึกษาก่อนที่เราเป็นกระดาษนะครับเวลาเด็กที่มาขอทรานสคริปต์เนี่ยเด็กต้องใช้เวลาประมาณสักครึ่งวันนะครับเพราะมามามายื่นเรื่องที่ที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนใช่ไหมครับจากนั้นก็รอผู้มีอำนาจเพื่อลงนาม ซึ่งระยะเวลาเนี่ยมันจะใช้ประมาณครึ่งวันนะฮะก็คือว่าถ้าเกิดว่าผู้มีอำนาจลงนามอย่างตัวผมเองไปประชุมด้านนอก หรือประชุมที่อาคารอื่นนะเด็กก็ต้องเสียเวลารอนะครับเราจึงคิดว่าเอ๊ะจะมีกระบวนการวิธีการไหนบ้างที่จะลดเวลาตรงนี้แทนที่เด็กมาจะมานั่งคอยเนี่ยเด็กสามารถรับเอกสารไปได้เลยนะครับตัว Digital Transcript เนี่ยคือมาตอบโจทย์ในส่วนนี้นะครับในส่วนของตัวช่วยอำนวยความสะดวกให้ตัวนักศึกษาเอง ในมหาวิทยาลัยเองมีเรื่องของการลดกระบวนการในการทำงาน มีการสร้างนวัตกรรมในการทำงาน ผมว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ที่จะมาตอบโจทย์เนื่องจากว่าของของราชมงคลธัญบุรีเองครับ จะเป็นเรื่องของ Innovation University ใช่ไหมครับ Innovative University นะครับตัวนวัตกรรมเนี่ยจะต้องเข้าไปสอดแทรกในทุกกระบวนการทำงาน อันนี้เราก็คิดประเด็นประเด็นกระบวนการทำงานนี้ขึ้นมาเพื่อลดระยะเวลาในการทำงานครับ อันนี้ในส่วนนี้นะครับทำให้เรื่องของ ลดเรื่องของการทำงาน ลดของเรื่องของเวลา ลดเรื่องของเรื่องของทรัพยากรต่างๆที่ที่สูญเสียไปกับเรื่องของเอกสารทางการศึกษา ซึ่งมันสามารถทดแทนด้วยกระบวนการของ Digital Transcript ได้ หลังจากที่ใช้ Digital Transcript นะสิ่งที่เราเห็นนะครับก็คือหนึ่งเรื่องของตัวเวลาก่อนนะครับเมื่อก่อนเนี่ยก่อนตอนได้ช่วงที่นักศึกษาจะมาขอเอกสารสำคัญทางการศึกษาเนี่ยนักศึกษาก็จะมารอที่ห้องก็เด็กก็จะมายืนออกันเต็มครับเต็มพื้นที่เลยเพื่อจะมารอเอกสารเหล่านี้นะครับหลังจากที่เราปรับมาแล้วปรับกระบวนการนะครับเวลาขอเนี่ยเด็กไม่ต้องมาที่นี่เด็กขอผ่านระบบก่อนออนไลน์ก่อนพอขอออนไลน์ปุ๊บเจ้าหน้าที่รับทราบในระบบละเด็กก็แค่มาที่ห้อง Student Service Center ครับมายื่นบัตรนักศึกษา แล้วก็สามารถรับเอกสารไปได้เลย จากเวลาในการรอเอกสารครึ่งวันหนึ่งวันเนี่ยจะเหลือประมาณไม่เกินห้านาที เด็กก็จะได้เอกสารกลับไปแล้วนะครับซึ่งลดเวลาในการในการรอคอยของนักศึกษาเนี่ยค่อนค่อนข้างจะเยอะนะครับอันนี้ในส่วนนี้ถัดมาเรื่องของเอ่อ หน่วยงานที่เข้ามาขอตรวจสอบตัวทรานสคริปต์เราครับนะครับเมื่อก่อนเนี่ยจะมีว่า เวลาหน่วยงานเข้ามาขอเนี่ยก็คือทำหนังสือนำหนังสือมาถึงเราใช่ไหมครับเราก็ต้องตอบกลับไปว่าเด็กคนนี้จบจากที่เราจริงหรือไม่มีกระบวนการของ Digital Transcript เข้ามาช่วยเนี่ยมันจะช่วยลด process ตรงนี้ไปได้ แทนที่เขาจะทำหนังสือมาหาเรา เขาก็สามารถตรวจสอบในระบบก่อนได้เลยว่าคนนี้เป็นนักศึกษาของเราจริงหรือไม่นะครับอันนี้นะครับ อ๋อมีประโยชน์แน่นอนครับลดทั้งเวลาในการทำงานนะครับลดทั้งเวลาในส่วนของเอ่อในการรอของนักศึกษาลดค่าใช้จ่ายของตัวนักศึกษาด้วยเนื่องจากว่าพอเราปรับมาเปลี่ยนมาเป็นในส่วนของตัว Digital Transcript แล้วเนี่ย ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของที่เป็นพวกกระดาษที่เป็นพวกการพิมพ์อะไรต่างๆมันจะลดลงนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยของมหาวิทยาลัยเองนะถ้าเกิดเด็กมาขอเอกสารประเภทนี้นะครับที่เป็น Digital Transcript เนี่ยเด็กก็จะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเด็กสามารถขอไปได้เลยแต่ถ้าเป็นกระดาษเนี่ยอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะครับในในส่วนนี้นะครับรวมไปถึงเรื่องของเอ่อของถ้าจะเป็นประโยชน์ของสถานประกอบการก็มีประโยชน์นะครับปกติเนี่ยสถานประกอบการหรือหน่วยงานอื่นที่จะมาขอตรวจสอบวุฒิการศึกษาของเด็กเราเนี่ยของผมว่าอย่างน้อยต้องมีประมาณสักเจ็ดวันถึงสิบสี่วันกว่าเด็กไปสมัครงานใช่ไหมครับหรือไปยื่นเอกสารเขาทำหนังสือมาที่มหาวิทยาลัยนะครับมหาวิทยาลัยทำหนังสือตอบกลับนะจะเห็นว่ามันจะมี process ของการขนส่งการรับส่งพวกนี้อยู่ผมว่าอย่างน้อยมันมีตั้งเจ็ดถึงสิบวันนะครับที่ที่กว่าเขาจะส่งหนังสือมาถึงเราแล้วเขาได้คำตอบกลับไปว่าเด็กคนนี้จบจากเราจริงหรือไม่แต่ถ้าเกิดมีกระบวนการนี้ครับเขารู้ภายในไม่ถึงผมว่าไม่ถึงหนึ่งนาทีนะรู้เลยก็คือเอาไฟล์ไปเปิดก็ใช้ได้เลย อยากถ้าเกิดเชิญชวนอยากจะเชิญชวนทุกมหาวิทยาลัยเนาะนะทุกมหาวิทยาลัยเข้ามาใช้ตรงนี้นะครับว่ามันสามารถลดเวลาในการทำงานได้จริงนะครับลดต้นทุนได้จริงนะครับของเดิมเนี่ยณตอนนี้ตอนที่เราเริ่มใช้เนี่ยประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย มีคนเข้ามาเข้ามาดาวน์โหลดเอกสารนะตัวนักศึกษาเองเราไม่ใช่ให้ให้ใครมาโหลดก็ได้นะครับตัวนักศึกษาเองเข้ามาโหลดเอกสารเนี่ยประมาณเดือนละประมาณสัก ห้าพัน ถึง หกพัน ครั้ง หกพัน คลิกดาวน์โหลดพูดง่ายๆนะครับเดือนล่าสุดขึ้นไปถึง แปดพัน ดาวน์โหลดก็แสดงว่าถ้าเกิด แปดพัน ดาวน์โหลดเราเปลี่ยนว่า แปดพัน ครั้งเนี่ยเป็นการออกเอกสารเนี่ยเราต้องออกเอกสารถึง แปดพัน ฉบับซึ่งมันสามารถลดได้นะครับอันนี้ลดได้จริงๆนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนไปถึงโรงเรียนสพทด้วยโรงเรียนอาชีวศึกษาด้วยนะครับว่าเวลาที่โรงเรียนต่างๆนะครับนักศึกษาหรือนักเรียนที่จบจากจากสถาบันหรือจากโรงเรียนนะครับเข้ามาสมัครเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยงานหนึ่งที่มหาวิทยาลัยต้องทำก็คือตรวจสอบว่าคนนี้จบจากสถาบันเดิมจริงหรือไม่นะครับซึ่งก็กระบวนการเดิมครับผมก็ต้องมหาวิทยาลัยก็ต้องทำหนังสือไปถึงโรงเรียนใช่ไหมครับโรงเรียนก็ต้องตอบกลับมาก็ เจ็ดถึงสิบสี่ วันกว่าจะรู้นะครับนะอย่างเร็วนะฮะอย่างเร็วนะถ้ามีกระบวนการนี้ของสถาบันการศึกษาเองในระดับมหาวิทยาลัยเองก็สามารถตรวจสอบได้ทันทีว่าคนนี้จบจากจบจากที่ที่โรงเรียนนั้นจริงหรือไม่นะครับในในส่วนนี้นะครับอีกอันหนึ่งก็คือสถานประกอบการกับหน่วยงานภายนอกครับนะฮะแทนที่จะเป็นหนังสือรับรองนะครับเป็นไปได้ไหมว่า ใน Digital Transcript เนี่ยเป็นรูปแบบหนึ่งของการดูเอกสารสำคัญทางการศึกษาแต่ถ้าเกิดยอมรับตรงนี้เขาประหยัดทั้งเวลาในการขอในการตรวจสอบประหยัดทั้งต้นทุนเลยนะครับเพราะว่า ต้นทุนอะไรครับต้นทุนในการส่งเอกสารกลับมาที่มหาวิทยาลัย นะฮะก็มีค่าใช้จ่ายนะครับเวลาส่งกลับไปเขาก็ต้องแนบซอง ติดสแตมป์มาด้วยนะไม่งั้นบางมหาวิทยาลัยก็ไม่ส่งกลับไปนะครับก็คือลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้และอีกอันนึงฝากไว้ประเด็นอีกประเด็นนึงครับก็คือว่าถ้าเกิดมหาวิทยาลัยไหนหรือโรงเรียนไหนสถาบันไหนอยากจะดำเนินการเรื่องนี้นะครับทาง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับพร้อมจะเป็นพี่เลี้ยงเข้าไปช่วยครับผม